สวัสดีค่ะเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาทำ Favorite Brushes นะคะ ก็คือเป็นแปรงที่ใช้ประจำแปรงที่โปรดปรานนะคะ ต่อจากภาค Favorite of the Year นะคะ ที่เมย์บอกแล้วว่ามีแปรง Sigma นะคะ ที่เป็น Favorite of the Year ของเมย์แต่นี้เมย์จะมาจำแนกเลยว่า แปรงไหนที่เมย์ใช้บ่อยใช้ดีนะคะ แล้วก็ใช้ประจำโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนอะเอาในส่วนของแปรงที่เป็น Base Makeup ก่อนนะคะ ก็คือแปรงเนี่ย <laughs> ก่อนที่จะเอามาทำเนี่ย คืออันนี้เพื่อเป็นความโปร่งใสนะคะว่าใช้จริงดีจริงถึงได้มาบอกต่อไม่ล้างค่ะ เพราะฉะนั้นจะเขินนิดนึงนะคะทำใจดูนิดนึง ก็แปรงชิ้นแรกนะคะเป็นของ Sigma นะคะ ในรุ่น Sigmax นะคะ Angle Top Kabuki F84 นะคะ เป็นแบบนี้จะเป็นแปรงที่เป็นขนสังเคราะห์นะคะ Synthetic Brush นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น curve แบบนี้ อันนี้คือใช้ประจำนะ อันนี้เพิ่งล้างก็คือใช้อันอื่นอยู่ แปรงอันนี้ที่เมย์จะใช้เนี่ย เมย์จะใช้ไว้สำหรับลงรองพื้น ซึ่งรองพื้นตัวนี้เมย์ใช้กับนาเชียโกลก็คือจะใช้แปรงตัวนี้นะคะ มันจะเข้า curve พอดีกับหน้านะคะ มันจะมีส่วนโค้งเนี่ยที่มันสามารถแนบเข้าไปได้เลย แล้วก็เพิ่มระดับการปกปิดให้กับรองพื้นได้ดีมากๆ แปรงรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คือ Sigma ในรุ่น Sigmax อันนี้เป็น Round Top Kabuki Brush F82 ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นหัวกลมขอบมนแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมย์เคยพูดบ่อยแล้ว ตัวนี้เมย์ใช้สำหรับแป้งผสมรองพื้น เมย์เวลาเมย์ทาแป้งผสมรองพื้นเมย์จะไม่ได้ใช้เป็นพัฟนะคะ จะใช้เป็นแปรงตัวนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะจับแป้งแล้วก็แนบกับหน้าได้ค่อนข้างดีนะคะ แป้งมันจะไม่แบบเหมือนฉาบลงไป มันจะเนียนกว่านะคะ ก็เลยจะชอบใช้ ต่อไปเป็นรุ่นเดียวกันนี้เหมือนกัน Flat Top Synthetic Kabuki F80 คือรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายแบบ อันนี้เป็นแบบหัวตัดที่เมย์ใช้นะคะ ก็จะใช้สำหรับลงรองพื้นเหมือนกัน ลง BB ครีมนะคะ ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับการแพ็คลงไปนะคะ แบบว่าแนบผิว อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งได้มา Sigma Top Kabuki Brush นะคะ เป็น F86 ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นทรงโดมแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกเป็นแปรงหัวโดม ก็เมย์ก็ใช้สำหรับลงพวกผลิตภัณฑ์เนื้อครีมเหมือนกัน คือที่ยกเจ้าสีอันนี้ออกมาเลยเพราะว่าเมย์ใช้ทั้งหมดแต่ใช้ในแต่ละผลิตภัณฑ์คือใช้สำหรับจำแนกไปเลยนะคะ อย่างนี้เมย์ใช้แป้งผสมรองพื้น อันนี้เมย์ก็จะใช้สำหรับรองพื้นอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะใช้สำหรับ BB ครีม ส่วนเจ้าตัวนี้จะใช้เป็นแบบเบตเตเล็ตประมาณว่า ถ้าเกิดอันไหนที่เอาไปซักอยู่ก็ใช้ตัวนี้แทนนะคะ ก็มันจะมีลักษณะเป็นหัวโดมแบบนี้เมย์จะใช้ไว้สำหรับคลินิกทีนะคะ เวลาลงตัวนี้แล้วมันยังไม่เนียน เมย์ก็จะใช้ตัวนี้ลงตามซอก แบบนี้ ก็คือเซตเนี้ยเป็นเซตที่ประทับใจแล้วก็แนะนำมากๆ เป็น Synthetic Brush นะคะของ Sigmax นั่นเอง ต่อไปเป็นรุ่นของ Sigmax อีกเหมือนกันนะคะ แต่เขาออกมาเป็น Precision Kiss นะคะ ความจริงมันมี4ด้าม แต่ที่เมย์หยิบมาเนี่ย เมย์จะหยิบมาแค่ 2 อันที่เมย์ใช้ประจำนะคะ เจ้า P84 กับ P80 เป็นหัวแฟตกับหัว angle นะคะ หัวเฉียงๆแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เมย์จะใช้บ่อยมากที่สุด จะใช้สำหรับลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา คือตอนแรกเนี่ย เขาแนะนำมาเนี่ยเขาให้ใช้สำหรับ ไฮไลท์นะคะ บริเวณนี้แต่ในความรู้สึกเมย์คือเมย์เป็นคนทาคอนซีลเลอร์เมย์จะแนบลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ไอหัวที่เขาเคลมว่ามันเหมือนนิ้วมือคนอะอันเนี้ยมันจะกลมไปสำหรับเมย์เมย์เลยชอบใช้ตัวนี้มากกว่า มันจะโค้งแล้วก็เข้ากับรูปใต้ตาของเมย์ได้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นใช้ลงคอนซีลเลอร์อีกเหมือนกัน ก็คือเป็นแฟตแบบนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ อันนี้เบอร์ P80 นะคะ เป็นหัวตัด เป็นแฟลตตัวนี้เมย์ใช้สำหรับกบสิวบริเวณที่ มีรอยต่างๆ อย่างเช่นพวกคาง พวกตามแก้มนะคะ ตัวนี้มันจะแนบลงไปแล้วมันจะกดซับพวกบริเวณรอบสิวเนี่ยได้ดี ตัวนี้เมย์ใช้สำหรับลงใต้ตา ก็คือใช้ต่างจุดกันนั่นเอง แปรงสำหรับหน้าอีกตัวหนึ่ง ก็คือแปรงตัวนี้ใช้บ่อยนะคะ เป็น Duo Fiber F50 ตัวนี้เป็นของ Sigma เหมือนกัน ตัวเนี้ยเมย์ว่า เขาเคลมมีคนเคยเคลมว่าดีกว่า MAC 187 อีกนะ ก็คือเหมือนกับเทียบเคียงได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตัวนี้เมย์ชอบที่ว่าขน Duo Fiber เขาอะเมย์ใช้สำหรับทา blush on นะคะ หรือว่าต้องการรองพื้นที่ ค่อนข้างเบาบางนะคะ ก็จะใช้เจ้าตัวนี้แล้วสังเกตได้ว่าขนเขาค่อนข้างจะลู่ยาวขึ้นไป คือมันไม่เสียทรงอะแล้วมันค่อนข้างแพ็คมาดีนะคะ ด้ามแปรงก็ โอเคเลยทีเดียว เวลาเมย์ใช้เมย์ก็จะใช้แค่ด้ามบริเวณขนสีขาวนะคะ ในการที่จะทา blush on แบบนี้ หรือว่าจะใช้วนเป็นรองพื้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยเหมือนกัน เป็นสารพัดประโยชน์ แปรงที่ใช้สำหรับ ปัดแป้งหรือปัดแก้มหรือไฮไลท์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ เป็น Too Faced แบบนี้ จะอาจจะมองเห็นไหมเอ่ย จะเป็นแปรงทรงหัวโดมนะคะ คล้ายๆกับ เจ้า Synthetic ตัวนี้เลย แต่ตัวนี้จะเป็นโดมที่กลมกว่านะคะ ตัวนี้เมย์สั่งแยกนะคะ ไม่ได้มีในเซต Essential Kit ของ Sigma นะคะ เมย์สั่งแยกมาจะมีลักษณะเป็นโดม คือตัวนี้มันจะเป็นสำหรับ face มันสามารถที่จะปัดแก้มได้ แล้วก็ไฮไลท์ได้ แล้วก็ทาแป้งได้นะคะ คือที่เมย์ชอบเพราะว่าไอ้เจ้าแปรงปัดแป้งที่มากับเซตนะคะ Essential Kit เนี่ย พอใช้ไปนานๆแล้วรู้สึกว่ามันเลอะมันแข็ง มันค่อนข้างจะทิ่มหน้า คือตอนแรกใช้ไม่รู้สึกทิ่ม เคยรีวิวไว้ว่าเบาว่านุ่มมากๆ แต่ว่าพอใช้ไปนานแล้วรู้สึกว่ามันทิ่มหน้านะคะ ก็เลยลองมาตัวนี้ ตัวนี้นุ่มมากๆ นุ่มกว่าตัวนั้นนะคะ ก็ นี่ เป็นแปรงที่นุ่มมากๆ แล้วก็ทาแก้มได้ ง่ายแบบนี้ แล้วปลายเขาเนี่ย ถ้าเราแตะแค่ปลายๆ แล้วก็สามารถไฮไลท์ได้ แบบนี้ ตัวนี้แนะนำมากนะคะ เป็น Too Faced F25 ค่ะ Bronzer นะคะ ก็เป็น Large Angle Contour นะคะ F40 ความจริงมันไม่ใช้สำหรับ Blush On ก็ได้นะคะ แต่เมย์ใช้สำหรับ Contour บริเวณ ค่ะเนี่ยค่ะ Shading บริเวณกลางอะไรพวกนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นทรง Angle นะคะ มันวาง ตามรูปกรอบหน้าได้พอดีนะคะสำหรับแก้มเนี่ยเมย์ว่ามัน เมย์ไม่ค่อยถนัดใช้แบบนี้นะคะ เมย์ชอบใช้แบบนี้มากกว่า ใช้สำหรับ base makeup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงแปรงที่ใช้แต่งตา มันค่อนข้างหลากก็มีหลากหลายกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ก็ แปรงอันแรกเลย เป็นแปรงที่ใช้สำหรับแพ็ค อายแชโดว์หรือแพ็ค glitter นะคะ ตัวนี้เป็นของ MAC 239 มีลักษณะเป็นหัวแฟลตที่จะเล็กหน่อย แล้วก็ขนจะเขาจะแน่นแล้วก็แบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับที่ใช้แพ็คอายแชโดว์ที่ต้องการสีจะจัดเข้มๆ หรือว่าแพ็ค glitter อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะทำได้ค่อนข้างดีมาก แต่อันนี้เนี่ยก็ความจริงก็ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีนะคะ ก็จะมีตัวหนึ่งที่พอแทนกันได้ก็คือเป็น Eye Shading E55 ของ Sigma นะคะ ตัวนี้จะมากับพวกเซตต่างๆ เป็น basic เลย ก็จะมีคุณสมบัติในการแพ็ค Eye Shadow เหมือนกัน ขนจะฟูกว่านะคะ แล้วก็จะใหญ่กว่า ก็สามารถแพ็ค Eye Shadow ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันจะแบนกว่า ตัวนี้เมย์สนอง need ตัวเอง เพราะว่าดูใน YouTube แล้วกูรูหลายคนเขาก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวหลัก ก็เลยอยากลอง ซึ่งมันก็ดีจริงๆนะ แต่ตัวนี้จะยืดหยุ่น ตัว Sigma จะยืดหยุ่นกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับแพ็คเดี่ยวๆเลย ต่อไปเป็นแปรงสำหรับ เมย์ใช้ทาพวกผลิตภัณฑ์เนื้อครีมอย่างพวก Paint Pot หรือว่าพวก primer นะคะ ก็ อันนี้เป็นแปรงที่แต่ก่อนเนี่ย ตอนรีวิวเนี่ยเคยบอกแล้วว่าไม่รู้จะใช้ทำอะไร แต่ตอนนี้กลายเป็น Favorite ไปแล้วอีกเหมือนอันหนึ่งอันก็คือเป็น Large Shader Brush นะคะ E60 เป็นแปรงสำหรับ แพ็คเหมือนกันแต่ใหญ่มาก ใหญ่กว่า ปกติเดี๋ยวเทียบให้ดู นี่ ใหญ่กว่า E55 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรงขนยาวกว่า จะใช้เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์เนื้อครีม คืออย่างพวก Paint Pot เงี้ยเมย์ แต้มแต้มมาแล้วก็แพ็คเนี่ยจะสามารถจับสีได้ค่อนข้างดีนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของเริ่มเข้าสู่การคัดเบ้านะคะ ก็จะไอส่วนเนี้ยจะมีหลายอันที่คือมันลักษณะมันจะลักษณะการใช้ค่อนข้างต่างกันนะคะ ก็ที่เมย์ใช้อยู่ประจำจะมีอันแรก Pencil Brush นะคะ E30 เป็นทรงโดมหัวแหลมๆแบบเมย์ใช้สำหรับวาดเบ้าเลยค่ะ ก็คือพอหลับตาแล้วแตะอายแชโดว์เนี่ยแล้ววาดเนี่ยมันจะได้เป็นเส้นเบ้าที่ค่อนข้างคมนะคะ มันจะเข้าไปตรง เข้าไปตรงเบ้าตาได้ค่อนข้างดีเมย์ก็ใช้อีกตัวหนึ่งในการ blend นะคะ ก็ เป็นแปรงอายแชโดว์ของ Beauty Cottage นะคะอันนี้ ซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ100 กว่าบาท ตัวเนี้ยคือมันเป็นแปรง คล้ายๆ pencil brush นะคะ แต่หัวมันจะกลมกว่า ขนมันจะมน ขนมันจะมนมากๆ ตัวนี้เมย์จะใช้สำหรับ blend ต่อจากเจ้าตัว pencil brush นะคะ จะใช้เก็บรายละเอียด blend ให้มันดูฟุ้งกระจาย ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะตัวนี้ขนมันจะโค้งกว่า ตัวนี้จะแหลม มันจะค่อนข้างชัด อีกอันนึงที่ใช้อันนี้ No Name นะคะ เป็น แปรง หัว ดินสอเหมือนกันแต่เล็ก เล็กกว่า เจ้าสองตัวนี้มาก ก็คือจะเป็นแปรงหัวเล็กๆเลย อันนี้เนี่ยจะใช้วาดบริเวณที่จะต้องการพื้นที่เล็กๆนะคะ บริเวณขอบตาล่าง หรือว่าบริเวณที่เราจะต้องการคัดให้มันลึกที่สุดเนี่ยเมย์จะใช้แปรงตัวนี้ที่ใช้ประจำนะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เพิ่งได้มาเหมือนกัน ก็เป็น Short Shader นะคะ E 20อันนี้เป็นของ Sigma ขนแปรงเขาจะสั้น เขาจะคล้าย E 55แต่ขนแปรงเขาจะสั้นมากๆนะคะ เห็นปะเอ่ย อย่างนี้ ตัวนี้จะใช้สำหรับแพ็คอายแชโดว์บริเวณขอบบนด้านนี้นะคะ แล้วก็เขียนบริเวณขอบตาด้านล่าง เป็นการ define ขอบตา เป็นการวาดขอบตาให้ชัดขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ขนจะค่อนข้างแข็งหน่อย เมย์ก็ไม่ค่อย แนะนำให้ใช้แรงนะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับร่างเบาๆ ต่อไป อันนี้เป็นตัวโปรด เป็นตัว blending ที่โปรดที่สุด คือมันเป็นแปรงสำหรับ เกลี่ยทุกอย่างให้ที่เราแต่งให้มันดูฟุ้ง ให้มันดูไม่มีรอยต่อนะคะ ก็คืออันนี้เป็นของ Sigma Taupe Blending E 35หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ตัวนี้มันจะคล้ายกับตัวที่มากับ Essential Kit ตัวนี้คือตัวที่มากับ Essential Kit นะคะ เป็น Taupe Blending เหมือนกัน E 40แต่ที่เมย์เป็น Favorite คือ E 35คือจะให้ดูความแตกต่าง คือเมย์มีตัวนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่เมย์รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับการ blending เบ้าตาของเมย์ คือมันลงได้แต่เวลามัน blend อะมัน blend เกินขึ้นไปถึงโหนกคิ้ว มันรู้สึกว่าพื้นที่มันเยอะเกินไปสำหรับตาเมย์ที่เมย์ต้องการนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นหัวโดมที่ลู่กว่าหน่อยนึง ตัวนี้มันจะฟูกว่านะคะ สังเกตได้เลย เมย์เลยชอบใช้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าพอเวลาลงเนี่ย มันลงเบ้าตาเมย์แล้วมัน blend เนี่ย มันจะไม่เยอะเกินไป แต่ตัวเนี้ย เมย์จะใช้ในการไฮไลท์แบบบริเวณโหนกคิ้วฟุ้งๆอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ แต่ก็ โอเค อันนี้ก็เป็นที่ใช้ประจำนะ แต่ตัวที่เป็น Favorite ตัวนี้ก็คือ E 35โอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปรงที่เป็น Favorite แล้วก็ใช้ประจำนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ก็ ส่วนใหญ่มันเป็นของ Sigma เพราะว่าเมย์เนี่ย ก็คือ ด้วยความที่ชอบแปรงนะคะจะซื้อเป็นเซตมาเลยทีเดียว แล้วก็ จะใช้ประโยชน์จากไอตัวเซตพวกนั้นมากกว่า ไม่ค่อยได้ซื้อแยก จะซื้อแยกก็จะมีบ้างที่แบบ ไปเดินเจอแล้วก็ซื้อมานะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้แปรงนะคะ ก็ ถ้าใคร อยากเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็แนะนำให้เลือกแปรงที่เราคิดว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างเช่นเราจะต้องการแพ็คอายแชโดว์นะ เราก็ซื้ออันนั้นไปก่อน แล้วเราก็ต้องการคัดเบ้าไว้อันนึง แล้วก็ซื้อไอ้ที่คัดเบ้าเนี่ยไว้แค่อันเดียว พอถ้าเราจะแต่งจริงจังมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะ advance มากขึ้นเนี่ยเราค่อยซื้อแปรงที่มันมีส่วนช่วยในการเก็บรายละเอียดอะไรก็แล้วแต่ที่เราสนใจที่เราจะเริ่มปรับเริ่มใช้อะนะคะ ก็เมย์แนะนำเป็นอย่างนั้นดีกว่า อย่างของเมย์อย่างนี้เมย์ก็ ตอนแรกเมย์ก็เริ่มจาก Essential Kit อันนึง พอเริ่มแต่งไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากได้เพิ่มตรงไหน อยากได้แปรงที่ช่วยเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ เมย์ก็ค่อยๆซื้อมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ซื้อทั้งหมดนี้ทีเดียวนะคะ ก็ทยอยซื้อเหมือนกัน ก็ ถ้าใครชอบ แปรงนะคะ ก็สามารถมาคุยกันได้นะคะ ในส่วนนี้เมย์ก็ให้คำแนะนำได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ